สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อ้อยจะพามาชมโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ในงบประมาณ 120,000 บาทเนาะค่ะพี่น้อง หลังใหญ่แฮงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะแม่ยุทธ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จ้า
ด้านหน้านี่กว้างเท่าไหร่แม่
ด้านยานี่บอกกว้าง
ค่ะ
ห้องละ3 เมตร
6เนาะแม่เนาะ6 เมตรเนาะ
เป็น 6 เมตร
ด้านกว้าง6 เมตรเด้อค่ะพี่น้องบ้านนี้ทางยาวเด้แม่
ทางยาวประมาณบ่แม่นมันสิ 9 เมตรนี่ล่ะ
9บ่ 9 เมตรเนาะค่ะ
9 เมตรจ้า
เสามีจักต้นแม่นี่
เสามี12ต้น
เสา12ต้นเนาะค่ะพี่น้อง
จ้า
เสาข้างหน้านี่สูงประมาณจักเมตรแม่
ประมาณ3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่งเนาะค่ะบ้านนี้โครงเหล็กนี่ใส่งบประมาณจักบาทแม่ในการ
แต่โครงเหล็กไปซื้อมาทั้งเล็กทั้งรวมหมดนี่เนาะ
ค่ะ
ประมาณ80,000เนี่ยจะโครงเหล็กนี่
อ๋อโครงเหล็กนี่80,000บ่คะ
จ้าจ้า80,000
โครงเหล็กนี่เป็นเกรดใดแม่
เป็นกะว่าเอาเหล็กดีแข็งนะแข็งใส่ได้นะเอาบ่แม่นเอาแบบอ่อนเอาแข็งเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
คือมันแข็งกันหมู่ก็เอาเลยจังซี่นะ
ค่ะ
มันจะมีหลายเกรดนะมี 2 เกรด3
ค่ะ
เกรดจังซี่
อ๋อตัวนี้คือแบบดีแบบแข็งกว่าหมู่ค่ะ
จ้าแบบแข็งกันหมู่
80,000 บาทเนาะค่ะโครงเหล็ก
จ้ามันก็เลยแพง
บ้านนี้สันไทยเด้แม่ใส่งบประมาณในการซื้อจักบาท
สารไทยหมดประมาณ38,000 แปดกว่านี่แหละจักสิแปดเท่าใดราคาอยู่นี่แหละก็จำได้อยู่นะ
อ๋อ ค่ะ สันไทยใส่งบประมาณในการซื้อ 38,000เนาะแม่
จ้า จ้า
ค่ะ
จ้า
บ้านนี้ อันเทคานเด้ค่ะแม่นี่รวมใน120,000บ่เทคาน
รวมหมดเลยนี่ค่ะรวมหมดเลย
อ๋อค่ะรวมค่าสร้างบ่แม่ทั้งเบิดนี่
ค่าสร้างต่างหากลูก
บ่ค่าสร้างนี่จักบาทค่ะแม่
ประมาณ15,000ค่าสร้าง
อ๋อ ค่าสร้างประมาณ15,000เด้อค่ะพี่น้องคือว่า120,000นี่บ่รวมค่าสร้างเด้อ
จ้า จ้า
ก็คือค่าสร้าง15,000เนาะ
15,000
แยกออกมานะคะ
แยกออกมาจ้ะ
ค่ะแต่ละล็อกนี่มีพื้นที่เท่าใดแม่ล็อกนี่
ลอกนี่
9 ตารางเมตรบ่ล็อกหนึ่ง
ประมาณนี้ล่ะ
ประมาณล็อกละ9 ตารางเมตรเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็มีอยู่จักล็อกนี่1 2 3 4 5 6ล็อกเนาะแม่เนาะ
หกล็อกหกล็อก
ค่ะ ในอนาคตนี่สิเฮ็ดเป็นบ้านบ่แม่หรือเป็นอิหยังหม้องนี้
ถ้า สิว่าเป็นบ้านก็อนาคตข้างหน้าอาจจะบ่แน่เนาะบางทีก็มีลูกมีหลานมาอยู่จังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยโล่งคือมาหน้าก็ต้องจอดรถหาหม่องเซาหม่องหยังก็เลย
อ๋อ
มาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่แหละ
ค่ะก็คือว่าด้านข้างเนาะค่ะพี่น้องด้านข้างนี่ยาว9 เมตรเด้อค่ะเด้อ ก็หลังคานี่ สันไทยเนาะแม่เนาะเป็นสีเขียวเนาะค่ะ
จ้า จ้าสีเขียว
ค่ะสันไทยนี่เกรดใดแม่
แต่เกรดดีล่ะเอาเกรดดี
อ๋อเกรดดีเลยเนาะค่ะพี่น้องค่า
ตัวฝ่า
สร้างนี่เป็นสร้างมาแต่ไสคะคือ
สร้างอยู่ในบ้านนี่แหละ
อ๋อเป็นพี่น้องกันบ่คะนี่
จ้าพี่น้อง
อ๋อพี่น้อง พี่น้องคะอันสร้างที่มาสร้างอยู่นี่เนาะค่ะเป็นญาติกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เลยค่าสร้างก็เลยบ่แพงนะคะ
ก็เลยบ่แพง
ค่ะเพิ่นรับงานต่างจังหวัดบ่แม่สร้าง
เพิ่นว่างงานจากกรุงเทพช่วงหนึงเพิ่นก็ไปเฮ็ดอยู่กรุงเทพบัดนี้เพิ่นก็เลย มีงานอยู่บ้านเฮาเฮ็ดต่อมาเรื่อยๆเพิ่นก็บ่เลยบ่ได้ไป
อ๋อเพิ่นบ่รับงานต่างจังหวัดเนาะค่ะ
จ้ะ
หลังนี้เนาะค่ะพี่น้องหลังนี้เนาะค่ะในงบประมาณ15,000 บาทเนาะค่ะสร้างแต่ว่าคันพี่น้องอยากให้ไปสร้างให้อยู่ทางอื่นสมมุติว่าอยู่ แถวแถบ อำนาจยโสจังซี้นะคะมุกดาหารจังซี้เนาะหรือว่าทางอื่นๆนะคะก็อาจจะบวกค่าเดินทางบวกค่าเสียเวลาเพิ่มไปอีกเนาะค่ะเพราะว่าต้องเดินทางออกจากบ้านเนาะเพิ่นก็อาจจะเพิ่มนะคะบ่แม่นราคา15,000เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันตรงนี้เป็นอิหยังคะแม่นี่ เป็น
ตรงนี้เป็นบักไดก็ได้ลูก
อันนี้ค่ะนี่สวิตช์ไฟบ่คะ
ค่ะค่ะมันนี่เป็นที่เปิดน้ำสวิตช์น้ำเปิดน้ำ
อ๋อเป็นสวิตช์เปิดน้ำเนาะค่ะ
จ้ะ
งบประมาณ120,000 บาทค่ะพี่น้อง ดีแฮงค่ะทั้งข้านนี่ก็เททั้งขอบไปเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
ได้เบิดหมดละ
ค่ะ
เย็ดเสาไว้หมดละ
ค่ะ ก็เหลือแต่เทพื้นก็คือว่า
เหลือแต่เทพื้น
แล้วเสร็จเนาะค่ะ ในอนาคตก็บ่แน่นอนเนาะแม่เนาะบางทีก็อาจจะ เป็นเฮ็ดเป็นบ้านบางทีก็อาจจะเอาไว้พักผ่อนเนาะค่ะ ในอนาคตเนาะ ก็อันนี้ล่ะค่ะพี่น้องอันแท่งน้ำนี่แท่งประปานี่รวมใน120,000บ่แม่นี่
บ่ต้องหาได้จน
อ๋อจักบาทค่ะแท่งประปานี่แนวนี้
ประมาณ35,000
รวมทั้งฐานทั้งหยังนี่บ่คะแม่
จ้าจ้ารวมหมดเลยทั้งสื่อทั้งสื่อเล็กทั้งเท่ทั้งสื่อเย็ดมั้งแม่นหมดเลยทั้งสีทั้งหยังนี่ล่ะรวมเข้ากันเลย
อ๋อ ค่ะ 25,000 35,000เนาะแม่
จ้า35,000
35,000ค่ะพี่น้องแท่งประปาเนาะ
จ้า
ความสูงจากพื้นนี่ ประมาณจักเมตรกว่าแม่นี่
ประมาณ3 เมตรครึ่ง
3 เมตรครึ่งเนาะ
จ้า
ค่ะ นี่ก็คือว่าดูดน้ำจาก เขาเอิ้นหยังก็ไอ้ซัมเมอร์เนาะซัมเมอร์ค่ะซัมเมอร์ดูด
ก็มือ น้ำจอประปาเฮาหรือว่าจอบาดาลเฮานี่ล่ะ
ค่ะเจาะบาดาลนี่ล่ะ
ใส่บาดาลใหญ่บาดาลท่ออันนั้นท่อใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะอยู่นี่ก็เฮ็ดสวนผักนำบ่แม่
จ้าสวนค่ะ
อ๋อ ดีเนาะค่ะเป็นธรรมชาติดีบัดนี้ก็เฮ็ดนาจักไร่แม่อยู่นี่
ประมาณ18ไร่
ป้า18ไร่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็ นะคะอ้อยก็พามาเบิ่งเนาะค่ะโครงสร้างบ้านเนาะนี่ล่ะค่ะ อันสันไทยก็เพิ่นก็ใส่เกรดดีเลยเด้พี่น้องก็บ่แม่นเกรดแบบทั่วไปนะคะ เมตรละจักบาทค่ะแม่แบบนี้
มันจำบ่ได้มันเม็ดละจักบาทแต่แม่ก็บ่ได้คิดเรื่องเม็ดมันนะ
ค่ะสั่งมาแต่ไสค่ะแม่สันไทย
สั่งมาแต่ นิสัยละสร้างเพิ่นสั่งมาแบบว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานเพิ่นก็ฮู้จักสร้างเพิ่นก็ติดต่อมาจังซี่นะ
ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่คือด้านข้างเด้อค่ะหลังคาจะเป็นสีเขียวทั้งหลังเลยนะคะพี่น้อง ด้านข้างนี่ยาว9 เมตรเด้อค่ะเด้อ งามค่ะสีหลังคาเพิ่นเนาะ ก็ถือว่างบประมาณ120,000นี่ถือว่างบประมาณที่พอดีนะคะพี่น้องพอดีเลยเนาะได้หลังใหญ่แห้งค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่กำลังคิดอยากจะเฮ็ดโครงสร้างบ้านนะคะหรือว่ากำลังจะสร้างบ้านเนาะ ก็อาจจะเป็นแนวทางให้พี่น้องได้นะคะ ก็ ถือว่าในงบประมาณนี้ พี่น้องก็ลองเอาไปสร้างเบิ่งค่ะ ค่ะอยู่กลางทุ่งนาค่ะบ้านหลังนี้ เป็นสไตล์โมเดิร์นค่ะ แต่ละคลิปนะคะ ที่อ้อยไปถ่ายคลิปบ้านมาเนาะอ้อยก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะคะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ มีความฝันนะคะ อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ อยากจะสร้างบ้านอยากมีบ้านสักหลังหนึ่งแต่ว่า อาจจะงบประมาณบ่ทันพอนะคะ พี่น้อง ก็สามารถเบิ่งเป็นแนวทางไว้นะคะได้เนาะเบิ่งเป็นแนวทางไว้ ให้เพื่อเราสิได้สร้างนะคะ ในอนาคตนะคะ บริเวณก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเรานี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็บริเวณด้านหน้าค่ะมาเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็จะมีอยู่สองภาคเนาะค่ะด้านภาคด้านโตบ้านกับภาคด้านหน้าเนาะมีอยู่สองภาคค่ะ เป็นทรงโมเดิร์นนะคะเด้อ ในงบประมาณ120,000 บาทค่ะพี่น้อง ถือว่าในงบประมาณที่พอดีเลยนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอบคุณแม่ยุทธนะคะเจ้าของบ้านเนาะ แล้วก็ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมคลิปนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ กับพี่น้องนะคะจังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ